สำหรับรถคันนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่โฉมปัจจุบัน แต่สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆค่ะสำหรับใครที่หารถคันแรกหรือว่าอยากจะเปลี่ยนรถนะคะ แนะนำเลยค่ะ เข้าใหม่วันนี้เลย Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2 คันนี้เป็นตัว High เป็นปี 2020 สำหรับความพิเศษของคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อย 28,000 กว่าโลค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ดีไซน์ของเขาค่อนข้างทันสมัยนะคะ กระจังหน้าใหม่แบบนี้ ตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้ค่ะ ถือว่าตัวรถสีรถลงตัวมากๆ เรามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะข้างล้อแม็กจะเป็นล้ออัลลอยแบบนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็จะได้ยางใหม่ปี 2024 ในส่วนของด้านข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกให้แบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะ มือจับนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 ด้าน แล้วก็มาพร้อม smart keyless แบบนี้ค่ะ สามารถเปิดที่ประตูตรงนี้ได้เลยนะคะในจะเป็นเบาะหนังตัดด้วยด้ายแดงนะคะ เบาะใหม่แล้วก็สะอาดมากๆ ถัดมาในส่วนของจอกลางนะคะ จอกลางจะรองรับหมดแล้วนะคะ Bluetooth USB Apple CarPlay Android Auto ในส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดขับ กลัวหลงเกียร์ อันนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ลดเสียงปรับเสียงควบคุมที่พวงมาลัยได้เลย เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 28,700 กิโลค่ะ เข้าสู่ศูนย์บริการโตโยต้าต่อได้เลยนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยสำหรับคันนี้นั่งสบายมากๆนะคะ ระยะขากับเบาะเนี่ยห่างกันมากๆเลย แล้วก็ด้านบนก็คนตัวสูงๆก็สามารถนั่งได้เลยสบาย แต่ลูกค้าจะได้เป็นกล้องหลังนะคะ สามารถมองที่จอกลางได้เลย สามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ หรือว่าอยากจะให้เยอะเพิ่มขึ้น ลูกค้าสามารถพับเบาะไปได้นะคะสำหรับตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะคะ ตัวใหม่จะไม่มียางอะไหล่จะมีเป็นชุดปะลมฉุกเฉินให้ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานสำหรับคันนี้นะคะ ใครหาเป็นรถคันแรก หรือว่าเป็นมือใหม่หัดขับบอกเลยว่าคันนี้ขับง่ายขับสบายมากๆ แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะสำหรับในตัวรถนะคะ รองรับน้ำมันแล้ว 91 95 E20 รองรับหมดแล้วค่ะ ในส่วนของราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 437,000 บาทสำหรับคันนี้เป็นปี 20 ได้รถไมล์ 28,000 โล เป็นรถบ้านมือเดียว ป้ายแดง ซื้อไปเข้าศูนย์บริการต่อได้ เจ้าของเดิมดูแลไว้อย่างดี เข้าศูนย์ตลอด ใครอยากจะจัดไฟแนนซ์คันนี้ผ่อนเพียง 7,500 บาท ตลอดอายุสัญญา เฉลี่ยต่อวันนะคะ 250 บาทเท่านั้น หรือว่าใครมีงบเงินสด ไม่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่อยากเสียดอกเบี้ย 437,000 บาท โอนให้เสร็จเลยต่างจังหวัดส่งรถให้ฟรี สนใจอยากได้รูปรายละเอียดเพิ่มเติมของคันนี้ทักมาค่ะ